สวัสดีครับ วันนี้พามารีวิวบ้านเช่านะครับ หมู่บ้านฟลายโฮม รามอินทรา 58 นะครับ ทะลุออกนวมินทร์ได้นะครับ ก็เดี๋ยวพาชมด้านในกันเลย เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นนะครับ สองห้องนอน สองห้องน้ำนะครับ นี่เป็นโถงชั้นล่างนะครับ ครัวต่อเติมแล้วนะครับ มีเคาน์เตอร์ มีซิงค์นะครับ นี่ห้องน้ำชั้นล่างนะครับ อันนี้เป็นห้องโถงหน้าครัวนะครับ นี่ห้องครัวมีเคาน์เตอร์มีซิงค์นะครับ ตู้แขวน โอเค เดี๋ยวพาไปชมชั้นสองกันต่อนะครับ สองห้องนอนนะครับ สองห้องน้ำนะครับ หมู่บ้านไฟโฮม รามอินทรา ห้าสิบแปด นะครับ ทะลุออกนวมินทร์ได้นะครับ อันนี้ห้องนอน ห้องนี้อยู่ด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ ห้องก็ กว้างอยู่นะครับ แล้วก็ห้องนี้ ด้านหน้าก็ต่อเติมเป็นเทอเรสออกไปนะครับ แล้วก็มีหลังคาด้วย นี่นะครับ เทอเรสหน้าบ้านมีมานั่งรับลมเย็นสบายๆด้วยนะครับ นี่ครับ โอเค เดี๋ยวพาไปชมห้องถัดไปนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า นะครับ อันนี้ห้องน้ำชั้นบนนะครับ อันนี้คือห้องนอน ด้านหลังของตัวบ้านนะครับห้องนอนที่สอง โอเคท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า นะครับสำหรับรีวิว บ้านเช่าหลังนี้นะครับขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ